ขอเชิญร่วมพิธีรับมอบศาลาปฏิบัติธรรมและร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษาครบรอบวันสถาปนา ยี่สิบหก ปี โรงเรียนสว่างแดนดิน วันศุกร์ที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แรม สิบสาม ค่ำเดือน สิบสอง เก้านาฬิกา ตั้งกองผ้าป่า ณ ศาลาปฏิบัติธรรมสามัคคีเสริมบารมีศรีมงคล โรงเรียนสว่างแดนดิน อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร ลงทะเบียนบวชชี บวชพราหมณ์ และโรงทาน สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทำบุญทักษิณานุปทาน อุทิศส่วนกุศลแด่พระครูศรีภูมานุยุทธหรือหลวงปู่ภู อดีตเจ้าคณะอำเภอสว่างแดนดิน ฝ่ายธรรมยุทธและคณะครูบุคลากร โรงเรียนสว่างแดนดินและโรงเรียนสว่างศึกษาที่ล่วงลับไปแล้ว ร่วมสวดเจริญพระพุทธมนต์เย็นกับเกจิอาจารย์
หนึ่ง พระครูอุดมญาณโสพลเจ้าวาดวัดถ้ำพวง สอง พระอาจารย์ทองปานจารุวรรณโนเจ้าวาดวัดป่าภูตะขาม สาม พระอาจารย์โกวินกันตะธรรมโมเจ้าอาวาสวัดป่าสิงหนาถบรรพต สี่ พระครูประพัฒน์ธรรมคุณรองเจ้าคณะอำเภอสว่างแดนดินวัดศรีบุญเรือง ห้า พระครูสังวรธรรมวงศ์เจ้าคณะอำเภอส่องดาววัดบุรพาภิรมย์ หก พระอาจารย์ปฐมธรรมธีโรเจ้าอาวาสวัดป่าศรีวิไล เจ็ด พระครูปริยัติสิริวัฒน์เจ้าคณะอำเภอสว่างแดนดินวัดโพสี แปด พระครูวรธรรมสุนทรเจ้าคณะอำเภอเจริญศิลป์วัดป่าคำเจริญ เก้า พระครูยุทธธรรมานุศาสตร์เจ้าอาวาสวัดป่าศรีสว่าง สิบ พระอาจารย์บุญมีฐานะนิสโรเจ้าอาวาสวัดป่าภูหินกอง สิบเอ็ด พระอาจารย์สมานเปมะศรีโรเจ้าอาวาสวัดสว่างภูมิดล สิบสอง พระครูโชติคุณาภรณ์เจ้าคณะอำเภอสว่างแดนดินธรรมยุทธวัดป่าดอนม่วย สิบสาม พระครูประทีปปรีชายานเจ้าคณะตำบลส่องดาววัดป่าโนนสะอาด สิบสี่ พระอาจารย์สมพรกันตะธรรมโมเจ้าอาวาสวัดป่าสร้างแก้ว สิบห้า พระครูวิจิตรธรรมโกศลเจ้าคณะอำเภอส่องดาวธรรมยุทธวัดโชติการาม
รับฟังพระธรรมเทศนาจากหลวงพ่อหลอนาถกโร หลวงพ่อปฐมธรรมธีโร หลวงพ่อทองปานจารุวรรณโน พระครูประทีปปรีชายาน พระครูสังวรธรรมวงศ์ วันเสาร์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายน ทำวัดเช้า ลาสิกขา ถวายภัตตาหารเช้า แห่ต้นผ้าป่า ทำพิธีถวายผ้าป่า และศาลาปฏิบัติธรรม เก้านาฬิกาสามสิบนาที ทำพิธีมอบศาลาปฏิบัติธรรม เสริมบารมีศรีมงคล โดยผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธาน รับมอบเปิดแพรคลุมป้าย ผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต ยี่สิบสาม มอบเกียรติบัตรแก่นักเรียนและผู้อุปถัมภ์โรงเรียน จึงขอเรียนเชิญญาติธรรมทุกท่านร่วมงานในครั้งนี้โดยพร้อมเพรียงกัน